One. โอเค เป็นช่วงที่มี่รอคอยที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามี่อยากตอบแทนมิตรรักของมี่ค่ะที่น่ารักกับมี่มาตลอด ยี่สิบ กว่าปีมานี้ค่ะ ไม่ว่ามี่จะเดินทางไปที่ไหนค่ะ จังหวัดอะไรก็ตาม มีใครมาจากใต้บ้างมีไหมคะ ปากใต้บ้านเรา ปากใต้บ้านเรา อีสานค่ะ อีสาน ภาคกลางค่ะ ภาคเหนือค่ะ ว้าว ทั่วไปหมดเลยค่ะ ทุกที่ที่มีเข้าไป ทุกท่านดูแลมี่ดีมาก เหมือนมี่เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องของเขานะคะ เอาของมาฝากมี่มี่ซาบซึ้งมาตลอดหลายๆปีมานี้ค่ะ เอาจริงๆตั้งแต่มี่เด็กจนถึงตอนนี้มี่โดนพวกคุณดูแลมาโดยตลอดค่ะ อะไรนะคะ ตะวันอ๋อขอโทษค่ะ ลืมภาคตะวันออกค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ โดนทวงด้วยค่ะ ตะวันตกแล้วคะอ่ะมา ค่ะ ค่ะ มาจากต่างประเทศมีบ้างไหมคะ โอเค เดินทางมาไกลมาก สิ่งที่มี่ต้องการจะเล่าก็คือว่า มี่โดนพวกคุณปรนเปรอ โดนพวกคุณดูแลมาโดยตลอดตั้งแต่อยู่ประเทศไทยมาคุณดูแลมี่ดีมากๆค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษที่มี่อยากจะตอบแทนคุณนะคะ แต่ว่าจะมีแค่หนึ่งท่านสำหรับรางวัลนี้นะคะ ในหนึ่งหมื่นกว่าคนใน Impact Arena ณที่นี้ค่ะ เรามาเสี่ยงดวงกันไหมคะ คนไทยชอบเสี่ยงโชคค่ะ มา เอายังคะ ดนตรีพร้อม